ที่คิดนะเนี่ย
เออมันตัวเล็กกว่า
ก็เลยว่าจะใหญ่เท่า Titan Speakerman
ลองดูดิ
ที่ไหนได้ตัวเล็กยิ่งกว่ามดอีก
ดูดิ
แต่
นี่เราจะมาเล่น Skibidi Tower Defense แบบเวอร์ชั่น collab กับเพื่อน
Yes sir
แล้วทำไมมัน lag จังวะ
บางทีอีกช่อง ไม่รู้ ปรับกราฟิกกากดิ
ปรับตั้งนานแล้วกราฟิกกาก
เราปรับแล้วมันลื่นไหมลื่นขึ้น มา ไปเลยอุ้ย รอบนี้จะต้องเล่นโหมดยากเลย โหมด บิวแมนมา พร้อมยัง
เข้ามาแล้วน่ะ
โอเค
อ้าวอ๋ออ๋อ
มา
วัด
หาทำแจวฮอนทำแจวฮอน อ่ะลองว่าไง
อะไรนะ
เราว่าไงนะที่แบบแจวฮอนแจวฮอน
ฉัน ทำเจียวฮอนทำเจียวฮอนกินตอนแรงฉันจะทำเจียวฮอนทำเจียวฮอนกินตอนแรง เนื้อวัวก็ตัวใหญ่ ต้องน้องของพี่น้อง กูร้องได้แค่นี้แหละ
คือไอ้ตู้แช่แข็งที่เราพูดถึงมันก็คือตัวเนี้ย
มันคือ
มันไว้ฟโล
มึงฟังนะกูยังโหลดไม่เสร็จเลย ไหนว่าตู้ อ๋อ
มันขึ้นนี่ มันเคลียร์ไว้ นี่เดี๋ยวเองวางตัวหลังๆเลย วางตัวไว้ด้านหลังเลย เดี๋ยวด้านหน้าเราจัดการเอง ปิ้วปิ้วอันนั้นหมดเลย
อ้าวกูเกือบวางหน้าหน้าแล้ว
ไม่ต้องห่วง มันเอาทีเดียวหมดไอ้ตัวเนี้ย ปิ้วเออ
งั้นงั้นเดี๋ยวกูเป็นแนว
เดี๋ยววางตัว support ไว้ที่หลังเลย
เดี๋ยวเป็นแนวป้องกันให้แล้วกัน
คืออย่างเงี้ย ถ้าเราทำอย่างเงี้ย เราต่อกันเรื่อยๆอ่ะ บอกเลย ไอ้พวกหัวช่วงไม่มีที่หยุดแน่ ไอ้ตัวเล็กกว่าที่คิดนะเนี่ย
เออมันตัวเล็กกว่า
ก็เลยว่าจะใหญ่เท่า Titan Speakerman
ลองดูดิ
ที่ไหนได้ตัวเล็กยิ่งกว่ามดอีก
ดูดิ
แต่ว่าจะโหดเนี่ย <laughs> ลูกพี่ ตัวเล็กแค่นี้เองเหรอ
ทำไมมันตัวเล็กจังวะ
เองไปวางด้านหลัง ด้านหน้าเรา ถ้าอย่างเงี้ยมันเสียเวลา ให้เราดีกว่า เนี่ย โอ้แป๊บเดียว
มา การปาระเบิด
เหมือนแบบเหมือนพวก toilet มัน warp เลย เหมือน toilet warp อะคือแป๊บเดียวหายไปไหนก็ไม่รู้แล้ว
การบึ้มขั้นเทพเจ้า
แต่ไอตัวนี้แหละเลือดเยอะ เอาเลยตู้แช่เย็นเราเดี๋ยวนะแต่มันเป็นเดี๋ยวเอ๊ะจะวางตัวไฟทำไมเพราะว่าน้ำแข็งไม่ถูกกับไฟนะ
เออว่ะ
เออว่ะ แล้วก็งั้นเราก็โล ตู้แช่เย็นทิ้งไปละ
ทำไมเราโง่กันจังวะ
เดี๋ยว เราจะต้องเก็บเงินเราจะเก็บเงินวางไททัน เราจะเก็บเงินวางไททันสปีกเกอร์แมนดีกว่า
โอ้โหมูขนาดดิ
โอ้ต่างกันเป็นต่างกันสุดขั้วเลยไอ้นี่แบบ
แต่ แต่ความโหดยัน
ไททันนะเนี่ย
แต่ความโหดต่างกันสุดขั้วได้ไงวะเป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวจะบอกนะ
อะไร
คือไอเนี้ยมันชื่อว่าไททันมันชื่อไททันส่วนไอเนี้ยก็ไททันทำไมมาตัวใหญ่กว่า
สงสัยเป็นรุ่นน้อง
ทำไมไททัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไหวไหมเนี่ย
โอ้ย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 
ตู้แช่เย็น เฮ้ยเดี๋ยวนี้ก็ยังมีโฟลมีโฟลอัปเกรดเลยอัปเกรดกลายเป็นตัวตีเฉยเลย
เออมันมีสโลว์
เราต้องเอาโฟลไป combo กับนาย
สองวสงสัยกูควรอัพแนวป้องกันมั่งนี่
ใช่คนอัพถ้าไม่อัพมันก็จบเลย
มันก็ ฉันจำแจวฮอนทำแจวฮอนกินตอนแรง
โอ้โห ยิงแหลก
โอ้โหแล้วโตอย่างใหญ่ โอ้โห แล้วมันโคตรจะแหลก
อืม เดี๋ยวนะทำไมตู้แช่แข็งมันกลายเป็นตัวตีวะ
ฮะ
damage แค่ จริง damage แค่นี้มันกลายเป็นตัวตีเฉยเลย
โอ้โห
มัน combo กับตัวอื่นได้โคตรดีตัวเนี้ย
อ่ะฮะ สงสัยมัน ระดับ อะไรอะตัวเนี้ย
Lethal
รีเท่าคืออะไรวะ
อ๋อตัวเนี้ยเหรอ mythic
มิสติก ชีสติ๊ก
มีสติ๊ก
ชีสติ๊ก
มีพริกแห่
ชีสติ๊กเหรอ
mythic กับ
มิติกกลาย
มีสติ๊กไง
มิติกกลายเป็นชีสติ๊กคืองั้น
มี เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตู้แช่แข็งไอตู้แช่แข็งเรามัน cooldown น้อยมันเป็นตัวตีได้ง่ายๆเลย
เออแต่ damage มันเบาไปหน่อย
แต่ cooldown มันน้อยไง
เออมันน้อย
แต่ที่มันดีตรงก็ดีแค่ตรง cooldown อะ
เออจริง มา
แล้วมัน ที่ peak คือมันตีหมู่ มันตีหมู่อะมันดีสุดละถ้ามันตีหมู่โคตรดี
กูจะอัพไอ้สี่ตัวนี้แหละ
นั่น เรียบร้อย
มันเกะกะขวางสายตาเกินไป
ไอ้นี่ก็ไฟ ทำไมเราต้องวางน้ำแข็ง เพราะว่าน้ำไฟมันไม่ถูกกับน้ำแข็งนี่
เออว่ะ
วางทำไมวะ
ทำไมเราโง่กันจังวะ
เออ ก็นี่ไงคนตกวิทย์แฮ่ไม่จะบอกนะ
อะไรวะ
ภาษา คณิตกับไทยเราได้เกรด3กับเกรด2
อืมทำไมมันโหทำไมมึงโหดจังวะ
ส่วนภาษาต่างประเทศกับส่วนภาษาต่างประเทศวิทยาศาสตร์และอื่นๆได้เกรด4หมดเลย
โอ้โห
แล้วคือเกรดเทอมนี้ได้เกรดเลยปะ
อะไร
เกรด4
โอ้โคตรโหดอ่ะ
เกรดเทอมเนี้ยเกรด4
อย่างโหด
ถ้ามันรวมกันอาจจะได้เกรด3ก็ได้
แต่กูลืมไปแล้วว่ากูได้เกรดอะไร
เขาเรียกว่าคนตั้งใจเรียนเฉพาะทางคนตั้งใจเรียนเฉพาะทางไม่ใช่ เฮ้ย2024เอ้า
ตื้อตื้อ
no
ตื้อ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 
มันมีอีโม อีโมทคอนด้วย
ฮะ
มันมีอีโมติคอนด้วย
มึง อีโมดด้วยไง
อีโมติ อีโมดอะ
กู ก็มีปุ่ม ให้กดแต่กูไม่มีอีโมด
ใช่เหมือนกัน เราว่านะบางถ้าเราอัปเกรดน้ำแข็งให้มันเวลตันอะบางทีมันกลายเป็นตัวตีเลย
เขาเรียกว่า
ไม่ใช่ตัวประกอบ
เขาเรียกว่าไพโลแบบอูโนรีเวิร์สการ์ด
กลายเป็นไอโลไง
ไพ
ไอโฟอันนี้ไอโลอันนั้นไพโล
ไพจากไพโลเป็นไอซ์คิงแทน
นายอัปเกรดแมงมุมให้เลเวลตันเลย
8,000ทำไมมันไม่ยิงสักทีวะไอ้นี่เนี่ยฮะ
ไม่รู้
กูก็เห็นมันมีปืนตรงแขนอยู่นะ
เออว่ะ
กวนประสาท
แต่มันใช้ขวานไงตัวเนี้ย
มันกวนประสาทและ
<laughs> เขาไม่ได้เรียกว่าเท่เขาเรียกว่ากวน
เขาเรียกว่าโง่
อันนี้ก็พูดแรงเกิน
ลบทิ้งแม่งเลยกระจอกเกิน
อย่าเพิ่งอัพมันเต็มก่อนเราเห็น stat มันโหดอยู่นะ
มึงว่าไงนะ
stat มันโหดอยู่นะ
ไม่ทันแล้ว
บางทีมันโหดกว่าไททันสปิเกอร์แมนด้วยซ้ำอ่ะ
ไง
อืม
มึงคิดว่าอีเวนต์ไหนมันดีสุดใน Toilet Tower Defense วะ
ยกให้อีเวนต์ Clockwork เลย
ส่วนกู
อีเวนต์นาฬิกา
ส่วนกูยกให้อีเวนต์ไบโคเวอร์ กับ
เรายกให้อีเวนต์นาฬิกา
เรายกให้ไบโคเวอร์เลย
กะ เรายกให้ เรายกให้อีเวนต์นาฬิกาแล้วก็อีเวนต์หนึ่งก็คืออีเวนต์ที่แบบ แห่งความรักอะฮะ
Love อะ
อีเวนต์ฮาโลวีน ไม่ใช่อีเวนต์ฮาโลวีนดิ อีเวนต์วาเลนไทน์แล้วก็ New Year
ส่วนกูชอบ
ไม่รู้ New Year เป็นอีเวนต์หรือเปล่า
ส่วนกูชอบอีเวนต์ไอไบโคเวอร์สี่แฉกอะ แล้วก็
Lucky Event
นั่นแหละ และแล้วก็ อีเวนต์นาฬิกา V1
แล้วก็ V2
ใช่ นี่ไงตังค์ครบ8,000แล้ว
เฮ้ย อาบังอาบังนำมาขายโรตี
หนีหนีหนีลูกหนีมีมาขายโรตี วันวันบังก็เอาแต่จับไข่ หรือเปล่าวะ
ไข่หมายถึงไข่ไก่นะไม่ใช่ไข่คุณ
ไม่อะมัน ความหมายมัน อีกอย่างหนึ่งนะ ดาร์กมี
เปิด โอ้พอเห็นด็อกเตอร์แล้วใจหายเลย
อืมแม่ง
มาไอตัวตีตัวตีแบบใหม่เรา เฮ้ย บางทีถ้าเราวางไอ้น้ำแข็งเยอะๆมันสามารถสู้ด็อกเตอร์ตายได้
เออว่ะ
นะโดน support ขนาดนี้ ดูดิเลือดลดเป็นน้ำเลยพอมันเจอเรา
ซัพพอร์ต ซัพพอร์ตบ้านไหนวะเนี่ย
แล้วก็ไอ้อุราอุราอุรา ไม่โอ้เย้ แล้วเดี๋ยว quest เราสำเร็จว่ะ
เฮ้ยสำเร็จแหละ
quest สำเร็จเหมือนกัน เยี่ยม
Good job กูจะเก็บตังค์16,000
โอ้ หมุนไปไม่ฟินลง แม้เจ็บปวดยังคง คืนด้วยอัตตาของตน
โอ้กูแหลกกูนะเว้ย มึงอย่าคิดว่ากูไม่แหลกนะไอ้ไททันสปีกเกอร์แมนกูแหลกกูนะเว้ย
แรงเกิน เพื่อนเป็นแรงเกิน
ฮะ
แรงเกินไป
โทรศัพท์กูแม่งเริ่มร้อนแล้ววะ
ฮะ โทรศัพท์เราเลยแม้แต่นิดเดียว
ชัวร์เปล่า
กล้าทะลุ อวตาร ชัวร์มากมากชัวร์มากกล้ามั่ว
โฮ้ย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 
คงไม่นะ
ฮู้
เน็ตปิง
เกือบแล้ว
แค่นี้
เอ้า What the hell ท่านผู้ชม ผมเกือบลืมเลยว่า ผมอัดคลิปอยู่แล้ว มันวางสาย ถ้าใครรู้ว่ามันพูดว่าอะไรฝากบอกหน่อยนะครับ ผมฟังไม่เข้าใจ แล้วนี่มันเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้โห ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า โอ้ no กูแหลกกูนะเว้ย เออ จบ เอ้ย goodbye.